ต้นหอมเข้าไปครับ ผักชีครับ ผักชีใบเลื่อยเข้าไปครับ หัวแดงครับ พริกหั่นซอยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาซอยเป็นชิ้น มันกำลังร้อนนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ nonghan channel เมนูน้ำตกหมูนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีนี่นะครับ หมูครับ ที่เราย่างนะครับ หั่นซอยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ หอมหัวแดงครับ ใบสะระแหน่กับผักชีใบเลื่อยครับ ต้นหอมนะครับ ผักชีครับ พริกหั่นซอยนะครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็จะไปลงมือปรุงกันเลยครับ ใส่เนื้อหมูเข้าไปครับ ใส่พริกผงเข้าครับ ข้าวคั่วครับ ชูรสครับ น้ำมะนาวใส่เข้าไปครับ น้ำปลาครับ ต้นหอมเข้าไปครับ ผักชีครับ ผักชีใบเลื่อยเข้าไปครับ หัวแดงครับ พริกหั่นซอยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ น้ำตกหมู ทำง่ายๆ ทำง่ายเมนูนี้ ครับ เดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟ ใบสะระแหน่ใส่เข้าไป น้ำตกหมูครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆ ไปของ nonghan channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ